นะครับผมก็กราบสวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube นายเท่คุณอาทุ่มไทย Channel ครับผม YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้กะไปเข้าเมืองครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าเมือง ไปซื้ออะไร มานิดหน่อยครับนิดหน่อย ยังไม่เต็มร้อยนะครับสำหรับปีนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่า กินเงินไปค่อนข้างเยอะหน่อย ก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับสำหรับชาวรถเกี่ยวก็คงรู้ดีนะครับพี่น้อง กสิมาบอกถึงครับ เรื่องราคาอะไรในโซนผม ว่ามันสิแตกต่างกันบ่พี่น้อง กับโซนพี่น้อง แต่ละพื้นที่เนาะต่างกันหลายบ่ วันนี้ก็ นี่คลิปนี้ผมก็สิมาเว้า อะไร เรื่องราคาอะไรในโซนผมนะครับเนาะว่าราคามันเท่าใดมาจากใดเนี่ย กับบ่กี่อย่างครับ บ่กี่อย่าง <coughs> ตัวนี้เป็นเฟือง ตัวเดินหรือว่าสเตอร์ ผมก็ใส่เป็นเฟืองเก่าครับพี่น้อง ก็สิอยู่ เป็นเฟืองเก่าฟัน การทำงานมันก็จะให้ ประสิทธิภาพในการ ขับเคลื่อนรถนะครับที่เร็วขึ้น ในหนึ่งฟันนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งฟัน วงสเตอร์ก็ใหญ่ขึ้นครับ แต่ราคาตัวนี้ก็ มันแน่นอนอยู่แล้วครับ ในเมื่อไม่ใช่ของศูนย์ก็ เนื้อเหล็กนะครับก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ เป็นบางอย่างพี่น้องแตกต่างกันเป็นบางอย่าง เนื้อเหล็กนี่ค่อนข้างสีอ่อนกว่า บอกง่ายๆว่ากะเปลี่ยนปีต่อปีครับ ใส่ได้ปีเดียวคือเปลี่ยน มันเบิดมันก็สิเป็นแนวนี้ครับ อันนี้คือหมดแล้ว ก็เปลี่ยนออกครับ ถ้าใส่อีกก็ได้ครับแต่ว่ามันเดินบนนิ่มบนนิ่ง เปลี่ยนออกครับเปลี่ยนแล้วก็แล้ว อันไหนก็เปลี่ยนแล้ว ยกไปเลย ราคา เรามาดูราคาครับเดี๋ยวผมเปิดบิลให้เบิ่งเลยพี่น้อง เครื่องขับตีนตะขาบนะครับตัวละ700นะครับตัวนี้ เงินบ่ตัวละ700พี่น้อง700นี่หนึ่งวงนี่700นี่ครับ อันละ700ต่อขาง รวมกันกับเป็น1,300 1,300 บาท ไอ้ตัวนี้ก็เป็น ชิ้นนะครับ ซีล้อมหรือว่าตะแกรงตัวนวดครับ ผมซื้อมา2อัน เป็นชิ้นหน้านะครับ2อัน ผมสิไปเกี่ยวข้าวกับมื้ออื่นมื้อผมมีเวลาแต่ว่าก็ซื้อมา เฮ็ดเหรียญอยู่ครับซื้อลวดอันนี้มาเฮ็ดเหรียญอยู่ ซื้อมาชิ้นละ 1,400 นะครับ ตัวนี้พันละ ชิ้นละ 1,400 บาท อันนี้คือซีล้อมอันละ25 บาทครับ ส่วนสลักตัวนี้มันราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเบิ่งให้พี่น้อง มันเป็นบูทนะครับ สลัก นี่สลักเฟืองตีนตะขาบนะครับอันละ100นะครับพี่น้อง ไอ้พ่อแมนครับอันละ25 บาทอันละ25 บาท อันละ25 บาท ซื้อมา4อันก็100ก็4อันนะครับต่อข้าง4อัน เอ้ยผมซื้อมาบุคคลพี่น้องผมมาสิเปลี่ยนยกเลยเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่เลย นี่ว่าเขาจัดให้บุคคลน่าจะลืมครับ คนขายผู้เดียวครับซื้อละมุนคนหลายเสียอะไรรถ อันนี้เป็นน็อต เฟืองตัวนี้แหละครับน็อตสเตอร์ เปลี่ยนใหม่ น็อตขันติดตะขาบมันก่อนตัวละ25 บาทเหมือนกันครับ3อัน75จระบี400 บาท2 กิโล แล้วก็จะมี น้ำยาล็อกเกลียว1ชิ้น200 บาท อันละ200 บาทพี่น้อง โอ้ ดูราคาครับ200 บาทเด่น ไอ ซีลโรลเลอร์ตัวละ50 บาท ผมซื้อมาเปลี่ยนตัวละ50 บาทเปลี่ยนไปเลยครับ <coughs> แล้วก็จะมีสกีก็เปลี่ยนสองข้างนะครับยกชุดไปเลย สกี นี่ สกีนี่ตัวละ600 บาท เดี๋ยวผมสิเบิ่งก่อน หน้าหลังมันต่างกันป่ะ สกีหน้าหลัง ตัวหลัง650ครับตัวสั้นอยู่650 บาท เมื่อกี้แพงกว่าตัวยาว เขียนบินผิดอยู่ป่ะเนี่ย เป็นตัวขายเป็นตัวตัวละ700 บาทเฮ้ย600 บาทตัวหน้าเนี่ยตัวหลัง650ครับคู่หนึ่งกับไรเบิ่งครับ ลูกปืนนี่ อันนี้ซื้อมา22 ลูก ผมจะมาสอนเป็นลูกปืน3ตับครับเป็นของโคโย ครับลูกปืนโคโย นี่ลูกปืนนี่ราคาลูกละ100ครับ ลูกละ100 บาท เงิน 2,000 กว่าได้เท่านี้ละ22 ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 7 18 19 20 21 22ก็จบไปครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวซื้อของวันนี้หมดกี่บาท นี่ ดูตรงหน้านะครับไม่เยอะนะครับมาเบิ่งตัวเงินครับ 10,100 บาทครับ นี่ รับเป็นเงินสดรวมทั้งสิ้นนะครับ 10,100 บาทนะครับพี่น้อง ถือเงินไป10,100ทอน50 บาท <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไหนจะค่าน้ำมันนะครับ ไอ้พูดเรื่อง ที่ว่ารถใหม่นะครับจะ ไปแข่งกับนายหน้ารถใหญ่นะครับ คิดดีๆครับ คันผู้ทุนบ่หลายนี่อาจสิไปบ่ได้คือกันครับ อาจสิได้จอด ก่อนให้จะ ไล่เก็บค่าเกี่ยวไม่ครบ โฉนด20เก็บได้17มันมีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ลงตัวเสมอไป อันนี้คือเปลี่ยนลูกปืนนี่ไม่รู้ว่าจะได้นานสักแค่ไหนหรือจะตกฤดูกาลหรือเปล่าอันนี้ บอกไม่ได้ครับ ถ้าไปเจอ นานิ่มๆหน่อยก็ดีครับ แต่ว่านาเล่นมันก็คือเก่าแล้วครับพี่น้องเป็นตมเป็นหยังเรื่องเดือซีนเนาะขาด ก็มีสิทธิ์เฮ็ดให้ซีนขาดซีนหัว น้ำเขาได้ก็ลูกปืนครับข้าวเดียวครับบ่โดนแต่คือเก่าครับพี่น้อง สารพัดนะครับ ไอ้เรื่องมีอยู่ว่านายหน้า รถใหญ่กับไอ้รถใหม่คูโบต้านะครับ <laughs> ก็ในคลิปก่อนผมก็พูดไปอยู่ครับแกก็บอก เห็นแกมาโพสต์นะครับในกลุ่มรถเกี่ยวนะ หวังว่าหลายท่านจะคงเห็นอยู่ แกบอกว่า นายหน้าบ้านแกนะ ไม่นิยมรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ ไม่นิยมรถเกี่ยวคูโบต้า แกก็เลยจะ นายหน้านะเขารับงานเกี่ยวอยู่ที่ ไร่ละ500ถึง650นะครับก็แล้วแต่เจ้าของนาจะรีบนะครับถ้าเจ้าของนารีบมากก็ได้เกี่ยวแพงนะครับ650ถึง700นะครับ แกก็มีความคิดว่าแกจะ เอาราคานะครับตัดราคาลงไปแข่งกับนายหน้านะครับ ก็หมายถึงว่าถ้านายหน้าเกี่ยวไร่ละ500แกก็จะเกี่ยวไร่ละ400นะครับ โอ้คือเบิ่งครับบักเกียร์สปอร์ตทำได้พี่น้อง ผมว่าแกใจนะครับใจใหญ่มาก <laughs> ครับ ถ้านายหน้าเกี่ยวไร่ละ650แกก็จะเกี่ยวไอ้ไร่ละ500ครับ คิดเบิ่งพี่น้อง ผมว่ามันไม่ค่อย work กับความคิดนี้ผมว่าเอาความคิดใหม่ดีกว่านะครับ อย่างเช่นเรา หาวิธีไม่ต้องแข่งหรือว่าจะแข่งกันแบบใหม่ก็ได้นะครับแต่งรถแข่งกันดีกว่าครับหรือว่า ทำงานให้มันดีแข่งกันนะครับ ความคิดเห็นผมนะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันหรอกครับก็แล้วแต่ ในเขตผมก็ไม่ก็มีครับหรือว่าอาจจะมีผมก็ยังไม่รู้ครับ แต่โซนบ้านผมไม่มีครับ ที่ผ่านๆมานะไม่มีครับไม่มีไม่เคยมี รถเกี่ยวด้วยกันก็รักใคร่ถนอมกันดีครับทำใจกันถนอมใจกันครับ ไม่มีครับบ้านผม ก็ประมาณนี้นะครับเงิน10,000ก็ได้เท่านี้ครับ ครับผม โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม